สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ Princess of Love เช่นเดิมนะคะ ก่อนอื่นเลยก็ต้องขอขอบคุณค่ะ ทุกๆการติดตามการกดไลค์กดกระดิ่ง คอมเมนต์ กดแชร์ Super Thanks การสมัครสมาชิกแล้วก็การ renew สมาชิกในทุกๆเดือนนะคะ ท่านใดอยากที่จะ support ทางช่องก็คลิกลิงก์คลิกปุ่มด้านล่างนี้ได้เลย ในเวลานี้มาเช็คพลังงานความรักให้กับทุกคนมาดูว่า อะไรกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณในความรักความสัมพันธ์ Divine Universe ต้องการจะบอกอะไรในความรักความสัมพันธ์ ใครกำลังจะเข้ามาหาคุณ ใครกำลังจะเข้ามาในชีวิตของทุกๆคน ขอสัญญาณความรักในเวลานี้ค่ะ พลังงาน Coffee Cups พลังงาน Shock Surprise พลังงาน Paradise พลังงานปาร์ตี้นะคะ Wedding ว้าว Wedding เกิดขึ้นค่ะทุกคน Swords and Rose ใครบางคนคิดถึงคุณ มีคนคิดถึง มีคนต้องการพบเจอกับคุณ Sunglasses Twin Flames หยินหยาง Union การรอคอยความสัมพันธ์ความรักที่กำลังจะมาถึงนะคะ เหมือนคุณกำลังได้เจอความรักครั้งใหม่ มิตรภาพใหม่ๆ สร้างความรักความสัมพันธ์ที่เริ่มจากคำว่าเพื่อนนะคะ เป็นความรักครั้งใหม่ การเปลี่ยนแปลงบางอย่างกำลังจะเกิดขึ้นในความรักความสัมพันธ์ คุณอาจจะได้ยินข่าว shocking news surprise บางอย่าง transformation แบบอยู่ๆก็ได้เจอ อยู่ๆก็ได้เดินทาง อยู่ๆก็ได้พบเจอคนนั้น ได้รับการสื่อสารหรือว่าได้เหมือนเชิญนะคะ เชิญหรือชวนไปท่องเที่ยวไปเดินทาง enjoy ความรักความสัมพันธ์ ออกงานสังสรรค์ปาร์ตี้รื่นเริง หรือว่าพบเจอความสัมพันธ์หรือเซอร์ไพรส์การขอแต่งงาน marriage นะคะ กับใครบางคนที่กำลังจะมาพูดความจริง บอกความจริงจากความรู้สึกภายในใจ ใครบางคนที่กำลังดูรูปคุณ missing you คิดถึงคุณกำลังสร้างมิตรภาพใหม่ๆนะคะ ใครบางคนติดตามคุณอยู่ สอดส่องคุณอยู่ ทีนี้มาดูไพ่สำหรับนี้ว่า พลังงานความรักความสัมพันธ์ สิ่งใดกำลังจะเกิดขึ้น Divine Universe ต้องการจะบอกอะไรกับความรักความสัมพันธ์ที่กำลังจะเกิดขึ้นในเร็วๆนี้นะคะ Timing นี้เป็น Timing High Season หน้าช่วง ส่งท้ายปีนะคะเรียกได้ว่าก็ รู้สึกถึงความตื่นเต้นที่กำลังจะเกิดขึ้นกับทุกคนนะคะ สร้างมิตรภาพใหม่ๆค่ะ การออกเดทครั้งใหม่นะคะ สัญญาณความรักที่กำลังจะเกิดขึ้นกับทุกๆคน Queen of Wands Page of Swords Page of Wands Two of Wands สวยงามมาก เหมือนนะคะ พลังงานของคุณทำให้มีแรงดึงดูดภายในตัวเองมากๆ เชื่อว่าคุณกำลังคาดการณ์อะไรบางสิ่งบางอย่างที่กำลังจะเกิดขึ้นอีกไม่นานนี้นะคะ เหมือนกับว่าอาจจะแบบ เอ๊ะ คนนั้นอาจจะแบบว่า มันอาจจะมีทรายอะไรบางสิ่งออกมาจากตัวตนของคุณนะคะ ทรายจากแรงดึงดูด ทรายแห่งความเชื่อมั่น เพราะฉะนั้นนี่คือ Queen of Wands ที่มีความเชื่อมั่นและมั่นใจนะคะในตัวเองนะคะ ความมีเสน่ห์ ความมั่นใจทุกคน คือคุณมีเอกลักษณ์ในตัวเอง คุณมีความ มีเสน่ห์ในการแต่งตัวไลฟ์สไตล์รูปร่างหน้าตา ความดูดีมีเสน่ห์หรือว่าความเป็นเอกลักษณ์ของคุณ ทุกอย่างองค์รวมในตัวตนของคุณ คือความเชื่อมั่นมั่นใจนะคะ confidence ในตัวตนคุณมากๆ เพราะฉะนั้นไปด้วยความมั่นใจ เชื่อว่าสิ่งที่คุณคาดการณ์นั้นกำลังจะเกิดขึ้นนะคะ เหมือนกับว่าอาจจะเป็นการ เหมือนรู้สึกสัญชาตญาณว่าเอ๊ะจะมีใครแบบ อยากเจอเราจะมีใครอยากคุย หรือว่าอาจจะได้พบเจอกับอะไรบางอย่าง หรือว่ากำลังเดินทางโยกย้ายเปลี่ยนแปลงนะคะทำอยู่ในช่วงเฉลิมฉลองคุณอาจจะได้พบเจอกันกับใครนะคะที่รู้สึกว่าเป็นทรายสัญญาณที่ดีนะคะ เชื่อแบบนั้น เพราะว่านี่คือพลังงานของการ พบเจอนะคะ สู่อนาคตความรักที่ดีกว่า สู่ สิ่งใหม่ๆที่ไม่เคยได้พบเจอไม่ว่าจะเป็นความรักที่เข้ามาที่เป็นคู่ชีวิตนะการ plan การเดินทาง การเปลี่ยนแปลงสู่สิ่งใหม่ๆของความรักความสัมพันธ์นะคะ ขอความรักที่กำลังจะเกิดขึ้นสัญญาณใดที่ Universe ต้องการจะบอกกับ ทุกๆคน เหมือนความรักครั้งนี้เป็นมิตรภาพใหม่ๆ Seven of Swords นะคะ อาจจะเจอใครบางคนที่ เข้ามาหาคุณ The Fool ค่ะ สักครู่นะคะ New Beginnings เกิดขึ้น คุณกำลังได้เจอกับใครที่เขามีเสน่ห์นะคะ มีเสน่ห์เป็นตัวของตัวเอง และเป็นคนที่โสด มีความสุข เป็นคนที่แฮปปี้ในชีวิตของเขามาก เขามีความอดทน เขามีอิสรภาพในตัวเองนะคะ คุณจะเจอเขาคนนี้ ซึ่งเขาคนนี้มีความเฉลียวฉลาด แล้วก็มีความสามารถมากๆ เหมือนเขาจะทำให้คุณรู้สึกว่า เป็นคนที่สดใสและมีความสุข เพราะคนคนนี้เป็นพลังงานของความสดใส ความสุข การเฉลิมฉลองนะคะ แล้วก็มีเรื่องราวดีๆเกิดขึ้นมากๆเลย เพราะฉะนั้นเหมือนกับว่าคุณกำลังได้เริ่มต้นความรักครั้งใหม่ที่ The Star ได้เริ่มต้นความรักครั้งใหม่ หรือได้รับการติดต่อ การขยับสถานะความสัมพันธ์ หรือปรับความเข้าใจ กับใครบางคนด้วยที่มีความคิดถึงกันนะคะ นั่นหมายถึงว่าถึงเวลาแล้วที่บางอย่าง จะถูกการ เหมือน process ของความสัมพันธ์กำลังเริ่มต้นขึ้นนะคะ ในการความเข้าใจในการปรับจูนในการโยกย้ายนะคะ ความรู้สึก การเปลี่ยนแปลง เยียวยาฮิวใจซึ่งกันและกัน The Star ขออนุญาตเก็บไปก่อนนะคะ เพราะว่า The Fool แล้วก็ The Star เกิดขึ้น เหมือนสิ่งที่รอคอยนั้นจะเป็นสิ่งที่คุณรู้สึกว่าพิเศษมากๆ Nine of Wands นะคะ เชื่อใน process trust ใน process ใครบางคนในที่นี้พยายามที่จะวางแผนสร้างความทรงจำครั้งใหม่ เพื่อพัฒนาความสัมพันธ์กับคุณ และคนโสดทุกท่าน คุณกำลังได้เจอกับใครที่เขาไม่ยอมแพ้ต่อความรักความสัมพันธ์นะคะ คุณกำลังได้เจอใครที่เขา Ten of Pentacles ที่เขามองความสัมพันธ์แบบระยะยาว มองความสัมพันธ์แบบผู้ใหญ่ แล้วก็มองความสัมพันธ์แบบความจริงจริง ๆ ไม่ว่าคุณกำลังเจอเขาผ่านช่องทางใด ความสัมพันธ์จะเป็น long term relationship แล้วก็ความสัมพันธ์ที่เท่าเทียมกันแฟร์ๆซึ่งกันและกัน และทำในสิ่งที่ใช่ในสิ่งที่ถูกต้องกับคุณนะคะ นี่คืออนาคตของความรักที่กำลังจะเกิดขึ้นความอุดมสมบูรณ์ความสุข เพราะ Nine of Wands คนคนนี้ เขาอาจจะเป็นคนโสดที่โสดมานานหรือผ่านอะไรมาอย่างเยอะแยะมากมาย เพราะฉะนั้นเขาจะทำให้คุณรู้สึกว่าความรักความสัมพันธ์ที่แท้จริง หรือความรักความสัมพันธ์ที่ ไปสู่ความโรแมนติกความปลอดภัยคนคนนี้ต้องการความรักความสัมพันธ์แบบปลอดภัย มีความสุขเติบโตไปด้วยกันนะคะ เขาจะเห็นภาพใหญ่ พลังงานของคุณนี่คือการ commitment นี่คือการเฉลิมฉลองนะคะคำว่าครอบครัวคำว่าความรักความอุดมสมบูรณ์นะคะ เห็นพลังงานของ การเฉลิมฉลองเกิดขึ้นนะ Four of Wands Three of Cups เกิดขึ้น การแต่งงานสร้างครอบครัวนะคะ Marriage ที่กำลังจะเกิดขึ้น สวยงามมาก ๆ สิ่งใดกำลังจะเกิดขึ้นในความรักความสัมพันธ์ Seven of Pentacles เกิดขึ้นอีกครั้ง เพราะว่าอยู่ใต้ Ten of Pentacles เมื่อสักครู่ Three of Cups เกิดขึ้นอีกครั้ง ความรักกำลังจะเข้ามาหาคุณ เป็นความรักที่ งดงามมาก เป็น Divine Masculine Page of Pentacles Queen of Cups The Emperor คุณกุมหัวใจใครบางคนอยู่ Everlasting Love รักนิรันดร์ความรักที่จงรักภักดี คุณกำลังได้รับความรักที่จงรักภักดีกับใครบางคนที่มีความเป็นผู้นำ และเป็นคนที่ ปกป้องนะเป็น energy ของ Divine Masculine Divine Feminine ที่เป็นพ่อและเป็นแม่ที่เป็นผู้ให้ผู้ปกป้องทนุถนอม take care ดูแลและใส่ใจนะคะ คุณกำลังได้เจอความรักที่ปลอดภัยและมีความสุขมากๆเลย สวยงามมากๆ ใครบางคนรู้ว่าจะ take action หรือว่าจะทำอะไรเมื่อไหร่ยังไงด้วยนะคะ คุณกำลังได้เจอใครที่เขามีความเฉลียวฉลาด แล้วก็เป็น เจ้าวางแผนนะคะจอมวางแผนอะไรแบบนี้นะคะ timing บางสิ่งกำลังจะเกิดขึ้น Seven of Pentacles ใครบางคนในที่นี้อดทนรอคอยคุ้มค่าคุณค่าของความรักไปสู่การได้พบเจอกับคุณ ความรักนี้มาทางโอกาสนะคะโอกาสในการเดินทางโอกาสในการเปลี่ยนแปลงของชีวิตโอกาสในการโยกย้ายทุกอย่างเลยนะคะเป็นโชคดีและสิ่งดีๆมากๆที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณนะคะ Queen of Cups เพราะคุณน่ารักคุณคู่ควรที่จะได้รับความรักที่ใครบางคนทุ่มเทแล้วก็ปกป้องคุณทนุถนอมคุณ นี่คือ Divine Masculine นะคะ สวยงามมากๆ คุณกำลังได้ออกเดทครั้งใหม่ คุณกำลังได้เจอใครพาคุณเฉลิมฉลอง มีความสุข ความโรแมนติกของความรักความสัมพันธ์ที่กำลังจะเกิดขึ้น ทีนี้มาดู Romance Angel สำหรับนี้นะคะ อยากจะบอกอะไรในความรักความสัมพันธ์กับทุกๆคน Flirt ใครบางคนจะเข้ามาจีบคุณนะ <laughs> ใครบางคนจะเข้ามานัด ดินเนอร์ดื่มกาแฟกับคุณ Love yourself first รักตัวเองก่อน เพราะว่า Divine Masculine นะจะ take control คุณ จะเดินความสัมพันธ์ แบบผู้ใหญ่ นะคะ ระยะยาวและไม่ใช่ความสัมพันธ์แบบเด็กๆเล่นๆ เพราะความเป็นผู้นำเขามีวิสัยทัศน์มีการมอง เชื่อว่า Queen of Wands แล้วก็ The Emperor คุณมีบางสิ่งบางอย่างระหว่างกันและกันที่เป็นความ match และเหมือนกัน perfect partner จริงๆนะคะ ได้เจอคู่ที่เข้ามาทำให้คุณรู้สึกมีความสุขเป็นความรักที่ โรแมนติกมาก เป็นรักนิรันดร์ soul contract soul connection ด้วยการเชื่อมโยงในด้านจิตวิญญาณของคนทั้งสองคนนะคะ เพราะฉะนั้นความรักครั้งนี้ Divine Masculine take control แล้ว คุณจะต้องดึงดูดพลังงานกลับมารักตัวเอง Love yourself first เพราะว่า คุณจะได้เจอกับใครที่เขาพาคุณเข้าสู่สังคมนะคะ แล้วก็ ทำในสิ่งที่ใช่ในสิ่งถูกต้องกับคุณ Playfulness Children ความรักครั้งนี้สะท้อนถึงพลังงานของความเป็น inner ภายในนะคะ ระหว่างคนทั้งสองคนนั่นคือ กระหนุงกระหนิงนะคะพ่อแง่แม่งอนอะไรบางสิ่งบางอย่างที่กำลังจะเกิดขึ้น แล้วก็ความรักที่ฮันนีมูนกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ Passion to Love สวยงามมากๆ สิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นคือรักแท้ของความรักความสัมพันธ์ ความรักครั้งนี้อิสรภาพนำพาให้คุณได้พบเจอกับความรักที่โรแมนติก เรียกได้ว่าเป็น inner จากจิตวิญญาณที่คุณรู้สึกว่าได้สัมผัส กับเขาหรือเธอคนนี้ express your love นะคะ สวยงามมากๆ นี่คือใครบางคนคิดถึงคุณและรู้สึกถึงคุณมากๆ เชื่อว่าบางท่านก็ได้เจอใครบางคนที่เขากำลังเหมือน ปรับเปลี่ยนพลังงานของความรักครั้งนี้ไปสู่รักนิรันดร์ไปสู่การแต่งงานจริงๆนะคะ ขอบคุณมากสำหรับการติดตามรับชม Marriage งานแต่งกำลังจะเกิดขึ้นค่ะ วันนี้ไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ